ครับผมสวัสดีครับสำหรับโช้คฝากระโปรงคูโบต้า KX913 นะครับ อันนี้มันจะมีขนาดความโตที่ใหญ่กว่าแก๊สเยอะกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อไปทั้งแท่งแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะกดลงได้ต้องติดตั้งก่อนนะครับ ติดตั้งตามรูปเดิมเลยนะครับครับ มันจะแข็งกว่าปกตินะครับ ซึ่งแก๊สมันจะเยอะกว่าขนาดโตกว่า วิธีการกดนะครับ เราใช้มือของเราเนี่ยนะครับ ครับมาทาบกับตรงที่ตัวแกนกระบอกนะครับทาบกับตัวแกนด้านล่าง แล้วก็กดลงไปโน้มลงไปครับ มันก็จะ ปิดได้นะครับถ้า ครับผมจะปิดได้ทำไมใกล้แล้วก็กดตรงนี้ธรรมดาเลยครับ มันก็เด้งขึ้นครับปกติครับแต่ถ้าเกิดว่ากดทางนี้มันจะรู้สึกว่า มันจะย้วยนิดนึงมันจะเหมือนจะหักกดไม่ลงให้เอามือไว้ด้านนี้แล้วก็กดลงไป นะครับ ประคองนิดหนึ่งนะครับเพราะแก๊สมันเยอะกว่า นะครับ ประมาณนี้ก็ใช้ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาตัวนี้ไปกดดิบๆไม่มีทางลงแน่นอนนะครับนี่กดได้ค่อยๆกดนะครับโน้มนิด ครับมันแข็งครับ